ชาวเมษนะคะ ณ ปัจจุบันดาวราหูซึ่งเป็นดาวลาภผลทับลัคนานะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมจะมีดาวพุธนะคะ ไปร่วมด้วยนะ เรียกว่าดาวพุธกับราหูเป็นคู่ศัตรูนะคะ จะมีเรื่องใดบ้างที่ชาวเมษต้องระมัดระวังนะคะ ท่านที่ลัคนาราศีเมษฟังคลิปนี้ได้นะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบสาม เมษายนถึง สิบหก พฤษภาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ชาวเมษนะคะมีดาวราหูทับลัคนานะคะ เรียกว่าเป็นดาวลาภผลนะคะ และในช่วงเดือนพฤษภาคมนะเป็นจังหวะดาวพุธนะคะ จรมาทับลัคนาพอดี จึงส่งผลให้ดาวพุธกับราหูเป็นคู่ศัตรูทับลัคนาชาวเมษนะคะสำหรับดาวคู่นี้นะคะ ส่งผลในเรื่องของ อุปสรรคนะคะ หรือเรื่องของ รับผลในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ เนื่องจากเป็นคู่ศัตรูคู่อุปสรรคกันนะคะสำหรับดาวพุธของชาวเมษนะเป็นตัวแทนเรื่องของเพื่อนนะคะ เรื่องของแวดวง รวมทั้งเป็นตัวแทนเรื่องอริด้วยนะคะ ส่งผลเรื่องของการผิดผลประโยชน์นะระหว่างเพื่อนนะคะ หรือว่าคนใกล้ตัวนะ เรื่องของการมีภาระหรืออุปสรรคเกิดขึ้นจากพี่น้องของเรานะคะนอกจากนี้การลงทุนนะเรื่องของลาภผลช่วงนี้อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ มีเรื่องของการมีค่าใช้จ่ายมากก็ได้นะคะ ดาวพุธเป็นดาวเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ ก็ส่งผล เรื่องของอุปสรรคทางการพูดอ่านเขียนนะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้นะ เกี่ยวข้องกับข้อมูล เกี่ยวข้องกับตัวเลขนะคะ ณ ช่วงเวลานี้อาจจะต้องระแวดระวังนะ ตรวจสอบรอบคอบในเรื่องการงานเอกสารต่างๆให้ดีนะคะ เรื่องของคู่นี้เป็นคู่ทะเลาะวิวาทนะคะ อาจจะเกิดเรื่องของการขัดแย้งในเรื่องผลประโยชน์ได้ง่ายนะคะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ใครที่จะลงทุนจะร่วมหุ้นนะ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณต้องดูแลเรื่องธุรกรรมเรื่องของสัญญาให้รอบคอบดูดีๆนะคะ ดาวคู่นี้นะคะยังเล็งไปที่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองนะคะ เรื่องของคู่สัญญาคู่ค้าต่างๆด้วยนะคะ ก็แสดงถึงว่ามันมีเรื่องขัดแย้งกันได้ง่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคตินะคะ การพูดคุยกับคู่ครองนะกับเพศตรงข้ามช่วงนี้นะคะ ต้องใจเย็นๆนะ มีแนวโน้มเรื่องของการ เข้าใจไม่ตรงกันนะ สื่อสารผิดพลาดนะคะ หรือว่าบันดาลโทสะได้ง่ายในช่วงเวลานี้นะคะ บางท่านนะคะมีปัญหานะหรือเกิดอุปสรรคจากเรื่องของคนใกล้ตัวนะ เช่นเพื่อนบ้านนะคะ หรือบางคนเกิดขึ้นกับทีมงานนะ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเรื่องของเพื่อนร่วมงานร่วมทีมต่างๆนะ เรียกว่าคนที่ร่วมมือกันหาผลประโยชน์นะ ไม่ค่อยเกื้อหนุนเท่าไหร่นะคะสำหรับดาวพุธนะคะ เดินหน้าต่อเนื่องในวันที่สองมิถุนายนเข้าสู่เรือนการเงินของชาวเมษนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ ส่งผลมีเรื่องของการคืบหน้านะในเรื่องของการเงินการทองนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการพูดคุยเจรจาหากมีการยืดเยื้อเรื่องผลประโยชน์อยู่นะคะ ส่งผลดีนะคะ เรื่องของการผ่อนผันไกล่เกลี่ยหรือว่ายืดระยะเวลาต่างๆนะ ถือว่าเป็นผลดีหลังวันที่สองมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะ มาทับลัคนาชาวเมษเป็นราชาโชคแล้วนะคะ ก็ส่งผลให้ชาวเมษนะคะ มีเรื่องของโอกาสดีๆเข้ามา นอกจากนี้นะคะ ยังมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือบางคนได้รับข้อเสนอที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะอย่างไรก็ดีด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูการสื่อสารที่ทับลัคนาอยู่ก็ส่งผลให้โชคลาภของชาวเมษช่วงนี้นะคะอาจจะมีความล่าช้านะหรือว่ายังไม่ชัดเจนในทางรูปธรรมมากนักนะคะซึ่งในเรื่องของความราบรื่นนะแล้วก็เรื่องโชคลาภจากดาวพฤหัสก็จะเด่นชัดมากขึ้นนะคะตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปในช่วงนี้นะคะชาวเมษนะคะจะเดินเหินขับรถใช้ชีวิตนะคะต้องระมัดระวังด้วยนะเนื่องจากดาวคู่ศัตรูทับลัคนาอาจส่งผลให้คุณ มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะเรื่องของการมีบาดแผลนะคะเจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นนะคะหรือเรื่องของการ ดูแลสัตว์เลี้ยงนะระมัดระวังเรื่องของเขี้ยวเล็บนะคะหรือเดือดร้อนถึงเรื่องของสัตว์ต่างๆนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวเมษนะจะได้ระมัดระวังนะคะซึ่งจะ มากน้อยแต่ละท่านนะที่จะได้รับผลกระทบจากดาวคู่ศัตรูทับลัคนาก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วยนะเรียกว่าเป็นลัคนาเดียวกันหรือราศีเดียวกันนะพื้นดวงของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะก็ขออวยพรให้ชาวเมษแคล้วคลาดนะคะเฮงรวยทุกท่านและพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวเมษในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ